เฮ้ยมาแล้ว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 
ขอบคุณที่ช่วยรับให้นะครับผม
เออสวัสดี
ผ่านแล้วโอเคคุณกิ๊ฟ
เกม เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้อัดประเด็น
โอ้คุณกิ๊ฟมาที่เดิม
เฮ้ยโอ้โหกิ๊บ
ที่เดิมเลยที่เดิม โอ้กินได้อีกแล้ว พยายามมาก ก็ติดประตู ติดประตู
ใครเป็นคนวางประตูวะเนี่ย
ไม่รู้
ฝืนมาก
โอ้
โอ้ย สุดยอด อุตส่าห์ปีน
เดินเข้ามาสิเออ
เรียกมา
โอ้
ทำไมเราปีนไม่ได้อย่างนี้วะ
ย
ใครวางประตูเนี่ย
comeback เลย
เกตเอง
Come back
วางเองโดนเองด้วยนะ
ฟังเอง ยังจะโหดกันอีกแต่ละคน
เฮ้ยเราไปไหนเนี่ยโอ้ย
ดู
ตายกันหมด
โดนซ้ำเอื้อ
กับดักอะไรเอาเกียร์พยายามต่อแล้วเหนียวละ
ที่เดิมเลย
ตรงนี้อีกแล้ว ตรงนี้อีกแล้ว
ที่เดิม
โอเคเอานะครับสวัสดีครับผมกาโพผม newzkung และของเพื่อนสัตว์นะครับผมกับเกม สุดยอดไก่ม้านั่นเองครับผม Ultimate Chicken Horse เองนะครับผมมีใครกันบ้างเอ่ย
gibpuri เป็นแกะค่ะ
progress89 เป็นไก่ค่ะ
เขาเป็นม้าครับ
โอเคครับผมก็เกมนี้ก็เป็นเกมแนวทำลายมิตรภาพนะครับผม
ทำอะไรไม่ภาพ
เลวร้ายมาก
<laughs> โดยการที่เราต้องมาเล่นต่อทางกันโดยการแข่งกันเปิดทางไปเรื่อยๆนะอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งอาจจะมี
ต่อทาง
การต่ออุปสรรคอะไรอย่างนี้บ้างก็เรามาดูในเกมว่าจะเป็นไง
สงสารหนูมาก
เป็นการกลั่นแกล้งกันนะคะ
นะครับโอเคข้างบนจะมีกล่องนะเดี๋ยวเราอาจจะต้องขึ้นไปเก็บด้วย
เอา ฟางแล้วกันโหแยกกันหมดแล้ว
โอเคอันนี้ก็เป็นการต่อทางอะไรอย่างนี้นะเพื่อที่จะไป
ของเกสต้องมาต่อจากคนอื่น
ทางด้านขวา
ใช่ เกดรออยู่
โอ้โห เราจะไปยังไง
นี่แหละ
ไปได้อยู่ไปได้อยู่ต้องเก่งพอ
โอ้โหจะไปยังไง
ไปแล้วก็โดดข้ามไปอย่างกันแล้ว
เอา
ไม่ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปได้อยู่
โอ้ดิวคุงคนเดียว
โซโล่เลย
โอ้ย โอ้โซโล่ด้วยได้คะแนนบวกอีกเท่าหนึ่งนะคะครึ่งหนึ่ง
โซโล่ด้วย
อันนี้คือเป็น party mode ที่ไว้สำหรับ
แกล้งกัน
แกล้งกัน
จะมีของมาให้แล้วก็เลือกได้ตามจำนวนแต่ละรอบอะไรอย่างนี้นะ
โอเค
นี่ปิดประตูไม่ให้ไป
เดี๋ยว
ขึ้นไปเอาของข้างบนกัน
เฮ้ยคุณไปเอาของอ่ะ กิฟเอาของเอาของ
เอ๊บ
เอาของเอาของ
ไอ อาจจะอึบอาจจะอึบ เย่ได้ของแล้วโอเคได้ด่านใหม่นะผมโอเมนชั่น
เอาไม่ได้อะ
เดี๋ยวผมได้แล้วก็คือเดี๋ยวได้ด้วยกันอะปะจะได้ด้วย
ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
อ๋อ
กันนะ เป็นด่านใหม่ด่านใหม่อะไรอย่างนี้
อ๋อ
มา
เออ
ตัวและคูณยนยืนโยก
ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับผม
พวกผู้ชายมันเล็บสั้นนะสงสารไม่สงสารผู้หญิงเล็บยาวๆมากเลย
นะ
เอ้ยนี่อะไรอ่ะ
ใช่เลย
อะไรไม่รู้อะไรไม่รู้วางไว้ก่อน มันคืออะไรไม่รู้
วางไว้ก่อนวางกันไว้ก่อน
วางแกล้งไว้ก่อน
เดี๋ยวคุณกิ๊ฟจะไปไหน
ปิ
โอเค
คุณกิ๊ฟจะไปไหน
ดรู
ไปแล้วรอดูพวกคุณวาง
อ่ะ
ไม่มีทางไปจะไปยังไงวะเนี่ย
ต้องปีนข้างบนไปเอ้ย อ้า
เฮ้ย
โดนตูดเฉย
เอาโดนคูโดนผ่าตูดไปแล้ว
อ้า
ฮึ
ว้าย
เอาไงดีวะ เฮ้ยเราขึ้นมานี้
โอเค ตูดโดนแทงตาย
โอ้โห
โอ้โหม้าทะยานฟ้า
มาอย่าง
โอ้ย
โอเคได้แท็บสองเลย
โอ้โหดูเกต
ไปอ่ะ
เฮ้ย
แท็บตัว
ของ
ได้
เองด้วย
เกตทั้งนั้น
ของตัวเองสองอันเลย
อุ้ยเฮ้ยมีจุดวาร์ป
จุดบ้ามันต้องมีสองอันอะเอามาก่อนนะเผื่อไว้
เอาเด้งดึงไว้ก่อน
โอ้ย
เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
วางไว้เฉยๆกัน อันที่สองอ่ะใครไป
เด้งดึง
หมั่นไส้เกต
ใช้งาน
มันใช่
ไม่พี่กิตวางไปก่อนเลย
วางเด้งดึงโอ้
โอ้วางเหรียญตรงหน้าเลยเหรอวะ
โอ้ต้องขึ้นยังไงเนี่ย
หมั่นไส้เกต
เดี๋ยวนะ
อึด
หมั่นไส้กับดักเกตมากความตายหลายรอบแล้ว
เด้งถึงตึงๆเงินหย่อนขอเหรียญนะจ๊ะ
อึดไป
ขอบคุณสำหรับเหรียญ
ประตูเปิด
ตูดรัว
โดนผ่าตูด โดนผ่าตูด
จบแล้วดิอ่ะอุ้ย
ก็ไปไม่ได้เหรอ
ทำไมเกตผ่านกัน
โดน
โดนเองแล้ว ตายหมู่
โอ้
โอ้
ย
ย
อุ้ยได้เหรียญด้วย
ต้องขัดขวาง evagamer ให้ได้รอบนี้
เอ้ ย
โอ้
กับดักกับดักรัว
นี่เรามีน้ำพุ่ง
เอ้
น้ำพุ่ง
ย เดี๋ยว
ดูว่ามีน้ำพุ่งไปเอ้า
ติดหัวติดหัวเดินไม่ได้ติดหัว
อึดอึดนี่ครับลงโอ้สบายสบายเลย
ไม่เหมาะกับเกมเกมนี้ไม่เหมาะกับผู้หญิงไว้เล็บเลยค่ะบอกตรงๆ
เอ้ย
ไม่เหมาะมาก
เย่
โอ้ย
เอา
ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น
มีน้ำพุ่งปรีส
ภูมิใจเย็นๆใครมาน้ำแตกมานะดูดิ
สบายใจ
น้ำพุ่งปรีส
โอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เล่นเด็ดอีกแล้ว
เล่นเดทอีกแล้วครับ
เคยเล่นเดย์นะคะ
เอ้ย
อึด
แข่งกันนะคะ
เอาดิคุงดิคุง
อึด อึด เอ้ย อึดจืดโอ้ยน้ำพุ่งสายตายเออ
เอา
มิวโก
เออ
เออ
ไม่มีการเต้นโชว์ด้วยนะ
ไอ้
เออสรุปนิวคุงนะคะ
อยากกุนสายตัว
เบื่อ
จบคลิป
เดี๋ยวใจเย็น
เย้
เพิ่งเริ่มโอเคได้กล่องของขวัญมาก็จะมีข้างบนดันใหม่นะ
เฮ้ยดันใหม่อ่ะ เฮ้ยดันไหม
ไอ้แค่
ดันไม่ดันไม่
ปีนปกติเขายังปีนไม่ขึ้นเลยเนี่ยโอ๊ย
สู้ๆคุณกิฟต์ให้ลองให้เวลา
ตัดเล็บนิ้วก้อยต้องมาตัดเล็บนิ้วก้อยแล้วกดชิปไม่ไป
กิ ฟเย้
ไหวไหมนะโอเคด่านแมนชั่นเก่านะด่านใหม่เพิ่มมา
มา
ด่านนี้ไม่เคยเล่นกันทั้งหมดไง
โอ
ด่าน
อุ้ย
้
แมนชั่นเก่านะคะ
โอ้โหยากยากยาก อะไรเนี่ย
กิฟ
แล้วตัดเล็บอยู่
เอาตัดจริงนะ
โอ้โหลงทุนตัดเล็บเลยอ่ะ
เพื่อเกมนี้ตัดเล็บเลยหรือ
อุ้ยแล้วนี่ปุ่มอะไรอ่ะ
ตัดไปครึ่งนึงเนี่ยตัดครึ่งนึงเนี่ยอะไรวะเนี่ยที่นี่คือที่ไหน
มันจะมีลิฟต์ข้างบนครับผมเดี๋ยวมันจะลงมาถ้าเกิดกดปุ่มอะ
อ๋อ
วางเนี่ยวางเนี่ยพี่กิต
วางเนี่ย
เร็วๆเวลาจะหมดโอ้โหวางกันลิฟต์เลย
แล้วกดลิฟต์กดลิฟต์กดลิฟต์แล้วกดลิฟต์แล้ว
โอ้
เดี๋ยวคุณกิฟต์ตายเฉย
อ้าว อะไรเป็นอะไรอ่ะ
มีหนามมีหนามนี่หนาม
อะไรมีหนาม
ตรงไหนอ๋อ
อันขวา
ฉากเหรอ
อึ๊บ
ถูกต้องนะครับ
ไม่เห็นนึกว่าฉากประกอบปะโท
เอ๊ะ ล่วงลงหนาม
โถ่เอ้ยกำ
ก็เกือบได้แล้วนะ
โอ้นิวคงเก็บเหรียญ
เราเล็มเล็บแป๊บ
เล็บ
เอาจริงเอาจัง
อุ้ย
จริงจังมาก
นี่เราชอบที่เก็บของเล่น
ใช่ของเล่นนี่แหละเหมาะ
เดี๋ยวไปดั
จริงจังสุดๆ
กยิงเดี๋ยวใครมายิงเลยใครมานี่ยิงเลย
คุณกิฟ
โอ้โห
โอ้แล้ววางตรงนี้โดดมาเห็นหน้าเห็นไหม
โอเคตายแล้ว ตายหมด
กาวเดี๋ยวรอด้วยรอแล้วรอลิฟต์ด้วยเอ้ยโอ้โหเกือบทับตาย
เย้ รีบทับได้นะระวัง
อ๋อ
เฮ้ย
อ่ะ
อ้าว
โดด ไปเรื่อยเฉย
แล้วก็นะอะไรเหลืองอ๋อน้ำผึ้งเหรอ
เออ
น้ำผึ้งทำให้มัน
พึ่ง
ติด เดินช้าลง
ตายเพราะตัวเองตายเพราะของตัวเอง
เดินด็อก
ไม่มีที่ ปิดรูไว้ให้เข้า
เดี๋ยวใจเย็น
อ้าว
โอ้ยไปยังไงกันวะเนี่ย
ชีวิตโอ้ยเกือบ
อย่าโดดสูงอย่าโดดสูง
ว้าวเฮ้ยโอ้หนามอ่ะเหมือนกัน
ตอนนั้นมีเศษตอนนั้นมีเศษแก้วตอนนั้นมีเศษแก้ว
ไม่เห็น
โอ้โหแล้วไปยังไงล่ะเนี่ยฮะ
ตาย ตับกิบตับตายคู่แล้ว ตั้งไม้ตรงนั้นเอง
กาม
No winner
ไม่ด่านนี้โหดร้าย
เออ
ด่าไม่โหดหรอกมันโหดที่คนตั้ง
เอา ระเบิดไปวางไป
<coughs> เออ
ตั้งเลยดีว่าเอาระเบิดทิ้ง
เปิดเลยเปิดเลย
เอานี้ระเบิดทิ้งไป ระเบิดทิ้งเนี่ย
เออ
อันนั้นระเบิดใหญ่ไหม
เอานิวเคลียร์ระเบิดเลย
โอ้โห
โอ้โหโล่งกันนี่
โอ้โห
อาจจะยังไงเนี่ย รอรีบไปกันนะ
รอลิฟต์รอลิฟต์รอลิฟต์
ตึงตึงตึง ตึงเอ๊ะ ระวังโดนทับนะ
อืดอืดอืด
อ้าว
อ้าวเราโดนอะไรอ่ะ
เอาโดนอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เราโดนอะไรวะ ทำไมเราตายอยู่พอดีเนี่ย
เออ ตายกิฟเลยสองคนคืออะไรอ่ะ
งงอะไรอะโดนอะไรวะ เกดทำไงคะเกด
ไม่
สูง
ยืนรออะไร
รอลิฟต์ไง
กดลิฟต์ดิปุ่มเมืองขวาอยู่
เกมกดปุ่มกดปุ่มกดปุ่ม
อ้าว
เอ้า
อ้าวโดน
เฮ้ย
โดนเลยวะ
อะไรอะ
โดนอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มันมีอะไรอยู่อะ
ไม่รู้อ่ะ
มันมีวิญญาณ
เอ๊ะ
เอ๋
มันคือวิญญาณแทรป
วิญญาณแถบ
น่าจะใช่
เฮ้ย มันคือวิญญาณแทรป
อะไรวะโดนอะไรกันแน่
ไม่รู้โดนอะไรเอานี้ออกแล้วกัน
ดีแล้ว
เออนะ
ค่อยดีหน่อยนะครับโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอุ้ย
จ๋า
กิฟรอด
ว้า
เอา
โดนเลย
โดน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 กิ๊บโดน
โอ้ ไม่โหลแล้วกิฟ
เย้เกตโหลคนเดียวเลยตอนเนี้ย
เอา newzkung ชนะเลย
ได้แถบสอง
อ้าว
ไอ้แถบสองชนะเลย เอาไปขึ้นไปเต้นด้วยเฉยเลย
เอ๊ะ อ้าวนิวคุงมาไงเนี่ยนิว
ได้แถบเลยรอดเฉย
ไม่ว่าจะสูงเท่าไรก็ไปถึง
เฮ้ยเราเอาแบบไอ้นี่ไหมเอาอีกแบบหนึ่งอะ
โอเคมีอีกแบบหนึ่งเป็นครีเอทีฟก็คือเลือกของในก็ได้นะครับผม
ครีเอทีฟ เลือกของเลย
รอบนี้เป็นด่านครีเอทีฟนะครับผม
ฟาร์มค่ะฟาร์ม
เลือกอะไรก็ได้
เลือกอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง
โอ้
โอเค
เอ
อะไรก็ได้หนึ่งอย่าง
จะมีเมนู
๊ะ
เอ่
ซ้ายขวา
อ
อะไรก็ได้หนึ่งอย่างโอเคครับ
นี่
ฟาดก่อนเลยมาถึง
ใจเย็นดิ
นี่
กิฟนิวคุงทำอะไรวะ
<laughs> โอเคปลดล็อกชุดใหม่
โดนตีตัวเอง นี่เราเลย
outfit unlock นะครับผม
ทำอะไรอ่ะ
แล้วเกตตายอยู่คนเดียวเนี่ยนะประเด็น
เอ้ยอย่าตีเขาอย่าตีเขาคุณกิฟต์เข้าเร็วเข้าแล้ว
ปีนอะไรเนี่ย
ล่วงเฉย
โอ้โหโดน
กิฟจะติดปีนได้เลยไหม จะปีน
กดขวากดขวาด้วย
มันต้องกระโดดยังไงเนี่ย
โดดแล้วขวายาวๆอ่ะ
กดขวาค้างไว้นั่นแหละโดด
ขวาค้างแล้วกระโดดอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
กดขวาด้วยกดขวาด้วยกดขวาด้วย กดขวาด้วยกดขวาด้วย
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
นั่นแหละ
เต็มหัว
อ้าวโดนหัว
โพสโม
เอาแล้วมันไม่พี่ไม่เข้าอ่ะ
พี่ไม่ได้เดินเข้าไปไงพี่ต้องเดินเข้าไปอีกเห็น
อ้าว
ของ
ปะ
พี่ตายพี่ตายตายแล้วเข้าไป
อ๋อ
อ๋อโพสโมใช่ตายก่อน
อ๋อ
อย่างนี้นี่เอง
ตายเข้าไป ผมชอบการชอบแกล้งคนอื่น เอาอีกรอบนึงอีกรอบนึง
อุ้ยกดผิด
เอ้หมุนไงวะหมุนไงวะ
อ่
เอา
EQ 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 หมดเวลาแล้วอด
า
โอ้เอา
คิด
โอ้ง่ายๆเลย
เอ้ย
เอ้
เอาโดนตกแล้วตายด้วยเหรอ
ยใครมาวางไว้อ่ะ เอ้ยโอ้โดนทีมที่จุดอ๋อ
โอ้ยทีมโอ้
โอ้โอ้ โอ้
โอ้ ดูน้อง
โอ้แท็บรัวๆ ใครวางไม้ตรงนี้เนี่ยง่ายเกินต้องหากระดักมาวางแล้ว
เออ
เกตเองแหละ อยากให้ตัวเองง่ายๆบ้าง
โอ้โห
ตุ่ม
โอเคงั้นเดี๋ยววางชิงช้าสวรรค์ให้
เหมือนกันอ๋อ
ตายไม่
ไปวะเนี่ยเดี๋ยวใจเย็น
ทุกคนไปก่อน <laughs> ทุกคนดูเลย ให้ทุกคนไปก่อนนะฮะ อุ้ยอุ้ย
โอ้โหเดี๋ยวเข้าไปได้ยังไงเนี่ย
โอ้โหเสียว
ตัว ดอกไม้ตบได้ระวังนะไปใกล้ๆมันอะจะได้แอคทีเวต
เฮ้ยชิบเฮ้ยชิบ เฮ้ยจ้า
เขามี skill dash ยังไงเนี่ย
เออเขาทำกันยังไงอ่ะ
เขา dash ได้ยังไงอ่ะ
มาวิทยายุทธ มาวิทยายุทธ
กิฟยังผ่านและเกตยังแพ้เลยโอ้
เอาอันนี้ออกดีกว่ามาวิทยายุทธ ชิงช้าสวรรค์ไป
เออ
ชิงช้าสวรรค์ไปโอ้มีน้ำพ่นใส่ด้วย
<laughs>
เอาเร็วคุ้งไปไหนรีบ
รีบ
โดดโดดโดดระวังน้ำระวังน้ำ
โดนข้างหลังแทน
ไปยังไงอะ
ระวังอะไรโดนลงล่าง
โดนทิ่มตูด
โปเกตลงมาข้างล่างแล้ว
อุ้ยหลบได้ไงกินมาได้
ระวังระวัง
เบเบ
เดี๋ยวก็โดนทับ
ว้า
แทงตูดตาย
แดชยังไงแดชเป็นเลย
แต่เดี๋ยวมีใครจะผ่านเลยอุ้ย อ๋อถ้าเกิดเกอ๋อถ้าเกิดกิฟตายแล้วหล่นไปก็ถือว่าผ่านไง
แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
แต่ว่าได้คะแนนน้อยแค่นี้ เราได้เด้งดึง
เดี๋ยวนะคุณกิ๊ฟจะไม่ทันนะ
นี่วางวันนี้
วางทำไมก็ไม่รู้
ไอ้เด้ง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 ลงล่างเฉย แล้วจะขึ้นไงวะเนี่ยขึ้นไม่ได้แล้ว ขึ้นไม่ได้ หนูขึ้นไม่ได้หนูขึ้นไม่ได้
ตายหมด
ตาย
โอ้
โดนบี้ใครมาบี้แล้วเนี่ย
โอ้ย
ช่างยากอะไรเช่นนี้เนี่ยโอ้ย
ระเบิดหมดเลยเหรอ โอเค
โอ้ระเบิดหมดเลย น่าสงสาร
มาเดี๋ยวหนูช่วยตั้ง
โอ้โห จะไปยังไงวะ
สวัสดีดอกไม้ ไปได้อยู่ไปได้อยู่ไอ้ลงมาเฉย
ไป
ไอ้โดน
เต็มหัวเลย
ปัญหาคือจะขึ้นไปไงอะ
โอ้ยโดนตีทีนึง
นั่นนั่นโอ้ย โดนปั่นตูด
ยากอ่ะ
มันยากอย่างนี้เนี่ย
มันตั้งมันยากเอง
เออ เออ ไอ้วะเนี่ย
กด R แก้เรื่องของใหม่
นี่ โอ้ย
เกลียดหน้าไม้มาก
เอา newzkung มีวาร์ปด้วยเหรอโอ้โหวาร์ปก็ไม่บอก
ไม่ว้าว ทำไมเราไม่ยังไม่ว้าว
อุ้ยเรายังไม่วาร์ปด้วย
แอบสร้างแอบสร้าง
เอ้ากิฟโถ่เอ้ย
อ้าวเก็บ เข้าแต่รอด
โอ้
เฮ้ยแต่รอด
อะไรวะ
รอดตายตายรอด
เอาโอเครอบนี้ทุกคนถ้าเกิดทุกคนชนะจะไม่ได้คะแนน
เอาอ๋อทุกคนชนะเราเดี๋ยวได้คะแนน
เพราะอะไรอะ
ถูกต้อง
เพราะอะไรอะ
อ๋ออย่างงี้
เอาเหรอ
ก็คือมันง่ายเกินไปครับผมเขาบอกง่ายเกินไปต้องมีคนแพ้
โอเคงั้นอย่างนี้เลยครับตั้งงี้จ่อหน้าเลย ใครเข้าวาร์ปมาตาย
เขาว่ามาตาย
โอ้โหแล้วไปไงวะเนี่ย เฮ้ยเสียว
เอาวาร์ปหายดีกว่า
เดี๋ยว
โอ้
ไว้
ตอนนี้เหมือนกันไม่ให้เข้าแล้ว
โอ๊ย
ประเด็นคือผมวางแล้วนะไว้
โคตรยากเลยเกมอะไรเนี่ย เล่นแล้วบั่นทอนมาก
โอ๊
No winner
ย โอ๊ยโคตรบั่นทอนจิตใจเลย
อ๋อ
เราสองคนนะกิฟก็ทำลายข้าวของกันสองคนนั้นก็มาสร้างกันจ้า
ใช่ใช่ใช่ไว้
เอาโถ เอา
ไว้
โดนจิ้มตูดตาย
เอา แล้วมันมีกับดักโผล่มาจากวาร์ปได้ยังไงเนี่ย
อ๋อพี่ยิงข้างบนไง นี่ไง
อ๋อ
วาร์ปต่อเนื่องได้
เออ
อย่างนี้เนี่ยนิวคุงเป็น winner
นิวคุงอีกแล้ว เออ
และคุณเจ้าเกม
เจ้าแห่งเกม
คุงนักกระโดด
เดี๋ยวอ่อยให้รอบหน้าจะเอาแบบเน้นแกล้งเดี๋ยว
โอ้โห
มันจะเรียกอ่อยยังไงเนี่ย
แค่นี้ก็แกล้งแล้ว
อันนี้หมดอะไรเนี่ย
ยังครีเอทีฟอยู่ครับ
ครีเอทีฟเหมือนเดิมค่ะ
โอ้โห ทีทีแล้ว
มันจะมีด่านมากที่ ดีกว่านี้ <laughs> ต้องเล่นไปเรื่อยๆ
กิฟ
เมื่อกี้ไม่ให้กดปุ่มเลย
วางเลย
โอ้แต่
งืบงืบ
เอี
เงือบ
ย
งืบงืบงืบงื
เชิญเข้าไปก่อนเลยให้ทุกคน
บ
มันง่ายวะเนี่ยง่ายไปนะ
เออง่ายไป
ผมยอมตายให้นะโดดข้ามไม่ใช่
อ้าว
ง่ายเกิน
โอ้
Easy no point
ย
ง่ายไป ง่ายไปใช่ไหม
อ้าว
เดี๋ยวจะต่อปิดทาง โอ้โห
โอ้โห
ง่ายไปคราวนี้ง่ายไป โอ้ย
อ้าวแล้วจะไปยังไงอะ
เดินผ่านก่อนที่มันจะตีอะผมมันต้องรอตีอะ เราเดินผ่านได้ถ้าเกิดเรารีบพอ
ลบลบกิ๊บลบโอ้ย
โอ้ติดหัวเดี๋ยว ไอ้ไม่โดน
ตายคนเดียวแล้วขอตัวเองเลยนะ
เอา ตายคนเดียว
ได้อยู่
ของตัวเองเหรอ
เออของพี่เองด้วยเนี่ยยิงเองด้วย
ทำไมไม่ได้คะแนนนะ ตลกอ่ะ
วางอีก นี่
โอ้โหดูวาง ต้องโอ้โห เอาสิ โอ้โหได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ ระวังนะ
อึ๊บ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 
ระวังนะขอเตือนไว้ก่อน อ้าวล่วงเลย
ทำอะไร
เฮ้ยรอดอ่ะรอเขาด้วย เฮ้ยเราต้องเป็นม้าผู้โดดเดี่ยว
เฮ้ยอันนี้โหดว่ะ
จะโดดยังไงวะเนี่ย
เราคือม้าผู้โดดเดี่ยว
ต้องโดด ไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวรู้
โอ้โห
เออ
ม้าผู้โดดเดี่ยวแถบโอ้แถบสอง
นำเลย โหแท็บรัวๆ
นำเลยโอ้โห
อันด้วย
โห โอ้
มา
เดี๋ยว
ป่า
เกมเราจะวางยังไงจะเข้ายังไง เข้าดูเดียวเลยนะ
เดี๋ยวโหเล่นมาก
อุ้ยวางไม่ทัน
ไม่ทันแล้วจ้ะ
มัวแต่คิดอยู่นั่นแหละ เออตลก
เอ้า โดนหนามตาย
ถูกต้องนะครับ
เอาแล้ว
อุตส่าห์ไปยืนเฉยๆโดนหนามตายโอ้ย โอ้โหแล้วใครมาวาง
แอะ
โอ้ตาย
อ้าวเมื่อกี้ไหน
เอาดันสุดไปด้วย
ดันรอดเลย
ดัน
ไอ้
เอา
ต้องอย่างนี้กันเหรอ
ชนะกันอ่ะเออแล้วตายชนะกันได้ไงเนี่ยโอ้โหดู
หมด
ก็โอเคนะก็โอเคนะตาได้ยังชนะเนี่ย
ก็เคนะก็เค
โอ้โหเอ้ย
เอาไม่มีใครวางสักคน
วางทำไมก็ไม่รู้เนี่ย
ไปโกโก้
โอ้โห
ดึง
โอ้โห
เอ้ย
โอ้ รอก่อนรอก่อน
เออ
ขึ้นเองก็ได้วะ
ไม่รอ
เฮ้ยมี warp ใครไปวางแอบวาง
โดน
warp ข้างบนน่ะ เดี๋ยวกูแอบวาง warp ไว้ลูก
ไปเดี๋ยว
เจอ warp ของเขา
ว้าวกลับไปกลับมา
เออแกล้งกันเองนั่นแหละ
เลยวางทำไมเนี่ย โอ้ยเกดบอกเสริม
แต่พี่เพีย
เพื่อ อ๋อโดนขึ้นมาโดนดอกไม้ตบอีก
โอ้ย
อะไรนะ
โอ้โห
ผมเพิ่งเห็นทางมันจะไปไงวะตอนท้ายอะ
เฮ้ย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 โดนอีกแล้วอ่ะ
โอ้ย โอ้ยกิฟปะกิฟเราค่อยๆ
แอะ
เราไปอย่างสันติ
ไป
แทงตูด
โดนเศษแก้ว แทงตูดตาย
และคุณแทงตูด
โอ้ย
อุ้ย
ไหลมาอยู่ด้วยกัน คือสงสัยว่าจะตรงไงวะ
เอาเฮ้ย
ยื
ใครเอา
นไว้อะไร
เออไปไง
ใครสร้างเนี่ย
ใครตั้งเนี่ยฮะ
มันไม่ควรจะมีไอ้นี่
กด B ค้างได้นะยอมแพ้ได้นะ
เราดันเจ๊ต่อไป
เอือ ตายก็ได้
เอ้ย
จะมีทำไมอะไรนะ
โอ
Winner
้ เอาลูกเอานั่นออกเอาออกเออมีทางรอดสักนิดหนึ่ง
ไอ้ใส่นะใส่ทำไมยาก
เอ้ย
เดี๋ยวจะรูลงออกรูได้อะ เกสระวังเกสระวังยา
โอ้โหจะเข้าไงวะเนี่ยเข้าไม่ได้ดี ยอมตายแบบนี้ดีกว่า อย่าพยายามเลย
เอ้ย
เอา
มา
ออกมาก่อน อึ๊บอุ้ยเด้งเด้งดิ่งเอ้าเก็บไปไร
อ่ะ
อุ๊ย
เก็บตัวอะไรตาย
โดนตบดิ
เออ
เอาเก็บอ๋อตายกันหมดแล้ว
โดนตบ
เอา
โดนตบเหมือนกัน
ไปไงวะเนี่ย
นิ้วคุงนิ้วคุงนิ้วคุง
ท้าทายมากนี่คุง เอา
ลื่นมันไปไม่ได้
เอ้ย
เราสร้างวาร์ปไว้ให้เลย
มันไม่ต้องมีอีกอันหนึ่ง
โอเค
ไปลงไหนลงตูด
เย้
ลงตูดเลย อึด ไม่
โอเค
แล้วลงอย่างขึ้นอย่างสันติ
แอะ
<laughs> ค่อยๆไปไง
จันขอบคุณมาก แทงเต็มตัวเนี่ย
เอาเอา
อ้าว
เอาตายได้ไงอะ
โดนตบไง
โดนตบนี่ไง
ดอกไม้ตบ
ฮัลโหลเอ้ย
อ๋อไอ้ต่อเหรอ
โอ้ยังผ่าน
โหได้
หัวสอง
โอ้ยเกม
แถบดังนั้นเลย
กับดักพวกนั้นดิชอบเล่นกับดักอะไร
เออนั่นน่ะดิ เกมทำอะไรอ่ะอะ
โอ้ตาย
เกมทำอะไร
พวกเขาแกล้งอ่ะ
อ๋อลื่นไอ้
เราไปอย่างสันติค่อยๆ
โอ้โอ้อ้า
เดี๋ยวโค้งเดี๋ยวโค้ง
จุดว้าวโหดมาก
เอาว่ะ
อะไรหรอ
เอ๊ะ อุ้ยผ่านเฉยอะผ่านกันทำลายเลย
เยี่ยม
โอ้แล้วเราตายเข้าเลยนะ
ได้ทับอีกเวรกรรม
ดู
โอเค
อ้าวอะไร
โดนปั่นตูด
คือตายเยอะจนกระทั่ง โอ้โหทำลาย
โอ้ถึงกับทำลายวาร์ปไปเหรอ
เออพี่โก
อ้าว เด้งดึง
อยู่คงมาปล่อยน้ำอะไรตรงนี้
โอ้โห
นี่
อ้า
เอาโดนเลย
เพิ่งเห็นนี่นะ
โอ้
<laughs> ตายกันหมด เด้งยาวๆ ตายหมดตรงนี้เลยไหม
สอบเด้ง
ไงงั้น
เราไม่น่าเลย
โอ้ใครเอา
ไม่น่าเล
ไม้ฮอกกี้เราออกไป
ย
อีก2ตาถ้าเกิดไม่มีใครชนะไม่ครบก็จบรอบนับคะแนนนะครับผม เอ้ยอะ ว่าไปไหนมาตรงนั้นโหว่าตรงนั้น
โอ้ย โอ้ ไปไงวะ
เฮ้ยยะไอ้ยะ
เอา
ตายเลย
อืด อืดลงนู้โอ้โหโดนผ่าตูดพอดีเลยอะ
กิฟเร็วเข้าค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
โดนตบไม่หยุดเลยอะ
โอ้กิฟเฮ้ยนิดเดียว
อืดอีกนิดนึงโอ้ยนิดเดียวนิดเดียวเลย
ไม่ รอบสุดท้าย
โดนต่อยตาย
ลงไงดี
มันยังตบเกตไม่เลิกอีกเนี่ย
ไม่เลิกอะดิ พี่กิตว่าง
วางกับเด็ก
กับเด็ก
เอาเดี๋ยวตานี้ไม่มีใครชนะแล้วเนี่ย
เดี๋ยวค่อยๆไปครับชิงช้าสวรรค์
เราเห็นนะเราเห็นคนร้ายนะ
เดียวคงโดดเข้าวาร์ป
ทำไงเนี่ยทำไงเนี่ย
อันนี้เอ้าเกตไปหา
เอาเกสลงไปลองให้แม่มต่อย
จริงๆชนะแล้วแหละให้ดู
ดูนะดูนะเดี๋ยวเราจะแบบ
เอา
เดี๋ยวไปโดนหนามเองนี่คืออะไร
คิดไม่ออกว่าทำอะไร
เอา
ครบทุกรอบแล้วครับผมมันหมด
อ๋อ
อ๋อ
เล่นนานเกินก็จะขึ้นอย่างนี้
กลายเป็นม้าชนะเฉย ตายกันบ่อยไง
โดนตีรัวๆกลับมาที่ตีนึงแล้วกลับไปทำร้าย บอลลูปบอลลูปบอลลูป บอลลูป เกิดตายวนเวียน
นิวโค